เรากลับมาเจอกันอีกแล้วกับคลิป Tier List เกม Dragon Traveler ครับผม วันนี้MaDeS ก็จะมาพูดถึง Tier List เป็นการจัด Tier List จากที่ได้ลองเล่นเซิร์ฟ test นะครับอาจจะเป็น PVE แต่อาจจะมีพูดถึง PVP นิดหน่อยละกัน ซึ่งบอกเลยว่าการจัด tier list เนี่ยมันก็อยู่ที่บุคคลเนาะบุคคลคนจัดว่าจะเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ แต่ผมก็จะอธิบายว่าตัวนั้นเก่งตรงไหนจุดเด่นยังไงนะครับเพื่อให้ทุกคนหาตัวละครที่ชอบ แล้วก็ตัวละครที่สามารถแบกด่านได้ช่วงแรกไม่ว่าจะเป็น PVE ไต่หอตีมังกร หรือเป็น PVP Arena เนี่ยไปตีคนอื่นอ่ะในคลิปนี้ก็จะรวมนะครับ tier list ที่ผมจัดให้ โอเคมา เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ว่าเป็นยังไงนะ ไป ACK Game Topup Center ร้านเติมเกมมือถือ ราคาถูกปลอดภัย เติมไว 100%ไม่มี refund MaDeS ใช้บริการมาแล้ว 1 ปีนะครับ ก็สามารถไปใช้บริการได้ ไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin Impact นะครับ Honkai Star Rail Wuthering Waves หรือจะเป็น Chaos Zero Nightmare เรามาเริ่มจัด tier list กันดีกว่า ทุกคนจะเห็นภาพนะครับว่าจะมี Tier SS Tier S Tier A Tier B Tier C Tier list ก็เป็นส่วนหนึ่งในการเล่นทำให้เราเล่นง่ายช่วงแรก บางทีก็อย่าไปซีเรียสเกินไป แต่ถ้าใครแบบอยากได้ตัว meta โอเคก็ดู tier list ได้ MaDeS ก็จัดตามที่ได้ลองเล่นแล้วก็ได้เข้าใจในตัวละครนั้นๆละกัน โอ้โห Tier SS นี่มีตัวโปรดผมอยู่ตัวหนึ่งนะ คือ Ifrit นะครับ ตัว damage AOE ธาตุไฟเจ๋งมากตัวที่ 4 แต่ว่าก่อนที่เราจะพูดถึง Ifrit เนี่ยเรามาพูดถึงตัวแรกก็คือโพไซดอนครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่มี damage AOE บอกเลยว่าของดี แล้วก็มีแปะ debuff ด้วย ถ้าใครเคยเล่น Genshin มาจะเข้าใจหลักการแบบก็คือในตัวของโพไซดอนเนี่ยจะเป็น skill AOE แล้วก็จะแปะเยือกเยือกเย็นไปด้วย ถ้าเราแปะธาตุไฟไปที่เป็น damage อะไรก็ได้เผาไหม้มันจะเกิดการระเหยครับแต่ถ้าเราแปะสายฟ้าคู่กับน้ำแข็ง มันก็จะเป็นเย็นรวดเร็วอันนี้คือศัพท์ของเขานะก็มี barrier น้ำแข็ง ป้องกันเวทลดลงอะไรเงี้ย10%นะครับโพไซดอนก็ AOE damage AOE ก็มีด้วย แถมก็มีหลาย ๆ จุดที่ช่วยเพื่อนได้ดี มีได้รับพลังงานอย่างเงี้ย แล้วก็มีแบบว่าแช่แข็งเพื่อนที่แบบใกล้ตายเป็นเวลา 3 วิ แล้วก็จะฟื้นฟู HP 400%เท่ากับการโจมตีของตนนะครับก็คือของโพไซดอนนั่นเอง สูงสุดก็คือไม่เกิน HP สูงสุดของเป้าหมายครับ แต่ละสนามก็คือจะเปิดใช้งาน 1 ครั้ง ก็คือ1 Battle 1 ครั้ง แต่ว่าคุณต้องเลเวลสูงนะเลเวล 60 กว่าคุณจะเปิดใช้งาน skill barrier น้ำแข็งได้ เป็นอีกตัวหนึ่งที่เก่งมากเลยดีกว่า PVP ได้ PVE ก็ได้ แต่ตีบอสก็อาจจะไม่ใช่ damage ตัวตีบอสขนาดนั้นนะก็พอเล่นได้อยู่สำหรับโพไซดอนนะครับ ตัวต่อมา tank เรียก tank No 1ได้ไหมเนี่ยเทพธิดาผู้แสนฉลาดอาเทนาหรืออาทีนาตัวนี้ก็จะเป็นตัว tank SSR เป็นตัว EX ผมลืมบอกไปว่าตัวโพไซดอนเนี่ยก็เป็นตัว EX เหมือนกัน ตัว EX ก็คือเป็นตัว rate up เอาง่ายมันตัวหลักตำนานอะไรแบบนั้นอ่ะมันไม่ใช่ตัวที่อยู่ในตู้ถาวรนะถาวรไม่มีตัว EX นะครับ มันต้องเป็นแบบตู้ rate up เวลาเกมจัดกิจกรรมจัดอีเวนต์แบบมีตู้ EX ให้เราแบบหาEX มันก็มีหลายตัวนะ ไม่ใช่มีแค่แบบตัวเดียว เช่นอาทีน่าเนี่ยก็เป็นตัว EX เหมือนกัน และเป็นตัวแท้งตัวหนึ่งที่ตอนเซอร์ test คนเล่นเยอะเหมือนกัน เป็นตัวแท้งที่โห มี damage นิดนึงอะครับ เป็น damage กายภาพนะ ทุกครั้งที่โจมตีนะครับ ก็คือจะแนบ damage กายภาพเท่ากับ HP ที่เสียไป 12%เมื่อโดนตีคือไม่ต้องบอกว่าเมื่อตีโดนศัตรู1คนจะฟื้นฟู HP ที่ตนเสียไป 6%ว้าวตึงเกินนะครับ แล้วก็มีแบบ buff เพิ่ม damage buff เพิ่มพลังป้องกันลด damage ที่เข้ามา มีพรโอ้เต็มไปหมดอะอาเทนาอาเทนาหรืออาทีนาเนี่ยแล้วก็มอบโล่ให้กับตัวเองได้ด้วย แล้วก็มี provoke บังคับให้เป้าหมายโจมตีตน อันนี้ก็ถือว่าดีก็คือเอาไว้ขัด provoke อีกฝ่าย อีกฝ่ายกำลังจะไล่ provoke โชว์เลย แล้วก็เมื่อ HP ฝ่ายเรานะครับต่ำกว่า 30%เขาจะมอบโต้ชีวิตเพื่อลด damage เป้าหมาย 20%ด้วยว้าวถือว่าเยี่ยมเลย ทุกครั้งที่ได้รับ damage ก็มีโอกาส 25%ที่จะสร้าง damage กายภาพแก่ศัตรูเป็นวงกลมก็คือ AOE ไปตีมาแล้วนี่สวนสวนสวนเป็นตัวแท้งที่มีสวนนิดๆเป็นตัวแท้งธาตุแสงนะครับอันนี้เป็นธาตุตัวธาตุแสงที่โอ้โหมีติด ID ไว้เลยครับจริงๆตัวต่อไปตัวที่ 3 เรามีอาทีนาเรามีโพไซดอนแล้วเราก็ต้องมีฮาเดสครับ <laughs> ราชายมทูตครับฮาเดสเป็นตัว damage ล้วงหลังที่เก่งจริงๆครับเป็น assassin ครับโอ้บอกเลยว่าเก่งจริงครับ คือโจมตีแนวหลังได้ดี แล้วก็ speed เนี่ยก็เยอะ damage ให้กับตัวเองก็มีเพิ่มอีก 20%อู้โหสารพัดเลยตัวเนี้ยโจมตีแบบธรรมดาโจมตีทั่วไปก็แรง เพราะมันสามารถที่จะสร้าง damage ได้ต่อเนื่อง แล้วก็เมื่อโจมตีเนี่ยจะเพิ่ม damage แก่ตนเท่ากับสัดส่วนของ HP ที่เป้าหมายเสียไปด้วย อันนี้ก็แบบยิ่งแบบอีกฝ่ายเลือดเหลือน้อยแล้วก็จ้วงจ้วงจ้วงแรงขึ้นนะทุกครั้งเมื่อฝ่ายเราอะแบบว่าถูกเอาชนะตนจะได้รับคำพูดสุดท้ายนะครับจะฟื้นฟู HP นั่นเองเจ๋งนะตีแล้วก็เด้งเลือดตัวเองได้ด้วยไม่ต้องไปง้อใครเยอะครับ <laughs> สำหรับ Hades ตัวนี้ก็เป็นตัว damage assassin นั่นเองก็ถือว่าเก่งใช้ได้เลยก็ตัวที่ 4 ครับ เป็นตัวที่ MaDeS อวยอีฟริกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวธนูธาตุไฟ เป็นตัว damage AOE ที่ค่อนข้างแรงนะครับ แต่ว่า damage single target มันไม่ได้แบบเยอะขนาดนั้นนะ AOE ถ้าคุณเอาไปไถด่านอะไรไว้แป๊บเดียวครับไถหงไถหอ ulti ทีนี้ปิ้ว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 ยิงลูกไฟนะ fireball fireball ก็มีสร้าง damage แต่ว่าตัวเขาก็เป็น damage แบบว่ากายภาพยิงแบบปิ้ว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 ไปเลย แล้วก็มีแปะเผาไหม้ด้วย คือเอาไปเล่นกับโพไซดอนก็ได้ครับเดี๋ยวตัว EX 2 ตัวเลยนะคุณ เอ้ยไม่ ผมจำได้ว่า e f i x อะ e f i x อะไม่ใช่ตัว EX มันคือ SSR บวกยิงกระสุนไฟไป ตัวนี้ก็เป็นตัว damage AOE ตัวหนึ่งที่ใช้ได้ก็ Single Target ก็ได้เหมือนกันแต่ว่า AOE นี่เด่นจริงๆนะครับสำหรับ อีฟิกเป็นตัวธนูที่ทุกคนสามารถมีติดไว้ใน ID ได้เลย ถ้าคุณจะไถด่านรวมถึงการไถหออย่างเงี้ยครับผ่านด่านอื่นๆ ตัวละครต่อมาเนี่ยก็จะเป็นมาริลิสนะครับจะอยู่ใน tier S นะเราจะพูดถึง tier S แล้วนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่มี damage กายภาพ ตัวที่แบบตี damage ใช้ได้เลย มีบ้าคลั่ง แล้วก็ฟื้นฟู HP ที่เสียไปได้ด้วยนี่ก็ถือว่าใช้ได้ เอาไปตีบอสเก่ง เมื่อ HP ของตัวเองเนี่ยลดลงจะสะสมโทสะ เมื่อโทสะเต็มเนี่ยเราจะบ้าคลั่ง เพิ่ม damage ระบำดาบไปอีก 50%แรงๆสำหรับตัวมารีลิสมารีลิสเนี่ยเอาจริงผมได้ลองนิดหน่อยเองไม่ได้ลองเยอะขนาด แต่ว่าก็เป็นตัวทิ้งที่แบบใช้ได้เลยแหละ ตัวที่ 2 ของ TS นะครับ ก็จะเป็นน้องฮูจิน แต่ผมชอบเปลี่ยนเรียกว่ามุนิน เป็นตัวละครที่ผมอวยเพราะว่าเซ็กซี่เคิร์ดทุกคนต้องไปดูถุงน่องนะ ตอนเปิดจริงไปดูถุงน่องกันแล้วตอนนี้ก็จะมีอีกาข้างกายเขา แต่ว่าเป็นตัวละครสายธนูนะครับ เป็นตัว SSR เป็น SR เป็นตัวธรรมดาไม่ใช่ตัว EX นะก็เป็นตัวหนึ่งที่ใช้ได้ครับ เป็นตัว damage ธนู เป็นตัวที่แบบคุณต้องโจมตีธรรมดาให้เร็วแบบไวๆก็คือเขาสามารถที่จะลด heal อีกฝ่ายได้ด้วยแปะ debuff ตะแบบทำให้ฝ่าย heal เบาลง 20%แล้วก็เมื่อโจมตีเป้าหมายที่มี debuff รอยแผลก็คือจะบวกคีให้กับเขาก็คือ critical นั่นเองก็ถือว่าใช้ได้เลยก็มี skill ตีเป้าเดียวลดพลังป้องกันกายภาพ แล้วก็โจมตีแล้วทำให้ฝ่ายกระเด็นได้ด้วย ก็คือถอยไปนั่นแหละครับ ผมจำได้ว่ามี skill อีกายิงอีกฝ่ายเป็นเส้นตรง อันนี้ใช้ได้ ถ้าคุณเอาไปมันจะมีด่านด่านหนึ่งที่เหมือน Tower Defense นะครับบอสมันจะเดินมาเป็นเส้นตรง แล้วก็ตัวเขาไป skill หมู่อีกายิงเคลียร์ลูกน้องได้เร็ว ตีบอสใช้ได้ตัวเนี้ยใช้ได้เลย แล้วก็เป็นตัวที่ผมอวยด้วยชอบ Character Design ครับ แล้วก็ตัวที่3เนี่ย TS ตัวนี้เป็นตัว 35 บาท เป็นตัวที่ใช้งานดีนะครับ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะ 35 บาท 29 บาทแถวๆเนี้ยราคาตอนคุณเติมอะนะ เป็นตัว 5 ดาว SR ครับ ชื่อว่าเฟ รีหรือจะเรียกว่าเฟนรีก็ได้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแอดครับ เป็นตัวแบบล้วงหลังทำ damage แล้วก็ถ้าอีกฝ่าย ถ้าสมมติฆ่าอีกฝ่ายตายจะ reset skill ด้วยครับ ถ้าไม่ตายก็แรงตีบอสก็ได้ครับแต่ต่อก็โอเคอยู่ แล้วแถมตัวนี้ก็ไล่สายฟ้าได้ด้วย ก็คือสัมผัสสายฟ้า เอาไปเล่นกับโพไซดอนก็ได้เช่นกันจะได้ติดสถานะ debuff ไป ก็เป็นรีเนี่ย เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใครอยากลงทุนก็ 29 บาท 30 บาท ก็จะได้เอามาใช้งานเลย เป็นแบบแพ็คผู้เล่นเริ่มต้น ที่คุณสามารถมีตัวละครดีๆ ติดเอาไว้ใน ID ได้ ตัวต่อมาของ TS ตัวที่ 4 นะครับ ตัวนี้ก็จะชื่อว่าเซราซาจริงผมชอบเปลี่ยนเลข เซราซาอะไรจริงไม่ใช่มันชื่อเซราซาเทพตะเกียงวิเศษจินนี่ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ heal ได้นะครับ เป็นตัว support ของเราเองสามารถ heal เพื่อนได้ดีเลย แล้วก็มีลด damage ให้กับเพื่อนได้ด้วยนะครับ ก็ทำให้ตัวเราก็คือตัวของเทราซาร์นะครับ และฮีโร่ฝ่ายเราที่ใช้ท่าไม้ตายสูงสุดไป จะใช้พลังงานท่าไม้ตายครั้งหน้าเนี่ย-1ก็คือเกจท่าไม้ตายนะครับลด1หน่วย ก็คือใช้ได้เร็วขึ้นเอาง่ายๆลดเกจในการใช้ก็ถือว่าดีและ cooldown ก็ไม่ได้เยอะด้วยครับ ประมาณ 20 วินะไอ้ skill เบิกบานเนี่ยก็ถือว่าถ้าเอาไปเล่นตีบอสอะทำให้เพื่อนวนไม้ตายได้ดีเผื่อคุณต้องการตัวฮิวช่วยก็ถือว่าช่วยได้ครับสำหรับเทราซาร์นะครับตัวละครเยอะนะเกมนี้ตัวที่ 5 ใน TS เป็นตัวที่ผมใช้อยู่ครับอาร์ทานิสนะครับตัวนี้จะเป็นตัว support เหมือนกัน คือมีลดพลังป้องกันเวทอีกฝ่ายด้วย แล้วก็ทำให้ฮีโร่ที่อยู่ใกล้เคียงจะได้ท่าไม้ตายแบบเกจท่าไม้ตายเพิ่มขึ้นบวก1เติมเกจได้ดีก็ผมมองเป็นตัว support นะเพราะว่ามันแบบมันแปะ debuff ได้ครับแล้วก็มี heal นิดหน่อยประมาณ 6%นะซึ่งตัวนี้ผมใช้อยู่เอามา support ในทีม ตอนที่ผมเล่นเซิร์ฟ test เรามาต่อที่ Tier A เดี๋ยว Tier B กับ Tier C อาจจะไม่ได้พูดถึง แค่ Tier A นี่พูดทุกตัวนี่ก็น่าจะนานบอกเลยตัวแรกชื่อผมว่าชอบเรียกว่าแม่มดสาวชอบเรียกว่าเมดูซ่าจริงๆไม่ใช่เมดูซ่านะครับตัวนี้ก็เป็นตัวเวทครับเป็นตัวเวทเลยแหละ damage เวทแปะ debuff อีกฝ่ายไม่อีกฝ่ายฮิวลดลงมีแปะห้ามฮิวนะครับแล้วก็ตัวเขาเนี่ยสามารถดูดซับ HP ของเป้าหมายและสร้าง damage เวทเท่ากับ 470% แล้วก็ฟื้นฟู HP ให้กับเพื่อนที่มี HP ต่ำสุดได้หนึ่งคนนั่นเอง แล้วก็มีเพิ่ม ATK กับตัวเองก็ถือว่าใช้ได้เลยตรงนี้ damage ก็ดีนะครับเพราะว่าตัวเขาเนี่ยมีร่ายเยือกเย็นด้วยเป็น damage เวทวงกลมคือเป็น AOE นั่นเองก็แปะ debuff เยือกเย็นไปเอาไปเล่นกับโพไซดอนถือว่าใช้ได้เลย ตัวอื่นก็เล่นได้นะเอาไปเล่นกับพวกแบบอินฟริกก็ได้ครับก็ถือว่าเก่งเหมือนกันนะซึ่งแต่ละตัวก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปถามว่าตัวอื่นใน Tier C เนี่ยจริงๆตัวแจกก็เก่งนะครับที่เป็นผมแดงๆ ซิกฟรีดซิกฟรีดอันนี้ก็เป็นตัวแบบตัวดาบที่ใช้ได้เหมือนกันตัวแจกอันนี้ก็เก่งเพราะเป็นตัวแบบให้มองว่าเป็นแบบตัวเริ่มต้นนะตัวอื่นๆเนี่ยก็จะมีพวกนักเวทที่อยู่ข้างๆแบบซิกฟรีดนักเวทผมสีส้มๆอันนี้ก็เป็นเวทเส้นตรงก็ถือว่าเล่นได้เหมือนกันซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความเก่งกาจแตกต่างกันไปตามแบบสไตล์ตัวละครแต่สุดท้ายการมีตัวละครเยอะก็ช่วยในแบบในเรื่องของการผ่านด่านได้ดีนะครับผ่านด่านได้ดีมากเลยแหละเพราะว่าคุณเล่น6ตัวคุณก็ต้องใช้เยอะอยู่แล้วถูกต้องไหมอย่างเช่นตัวที่3ใน Tier A นะครับผมสีเหลืองทองทองตัวนี้ก็ชื่อว่าลอเรนรีนเป็นตัวธนูตัวนี้ก็ถามว่าใช้ได้ไหมก็โอเคนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็เป็นตัวแบบตัว damage แปะ debuff มีโอกาสแบบเพิ่มสัมผัสสายฟ้าไฟฟ้าให้กับเป้าหมายแปะ debuff ทำ damage เพิ่มคีย์กับตัวเองได้แล้วก็มีแบบตุ่มให้เพื่อนเราได้รับ buff ที่เป็นแรงจูงใจเพื่อเราจะได้พลังป้องกันเพิ่มขึ้นแล้วก็ได้เพิ่ม damage 15% 8 วินาทีก็ถือว่าเป็นพรที่ใช้ได้ครับสำหรับลอเรนรีนตอนนี้ก็คือตัวที่3นั่นเองส่วนตัวอื่นๆเนี่ยตัวที่ผมเคยเล่นก็มีอนูบิสเนี่ยอนูบิสก็ถือว่าใช้ได้อนูบิสเนี่ยตัวข้างๆตัวต้นไม้ครับอนูบิสเนี่ยเป็นตัวแท้งใครไม่มีแบบพวกตัวอาทิน่าอย่างเงี้ยก็สามารถใช้อนูบิสได้นะครับอนูบิสเป็นตัวแท้งตัวหนึ่งที่โอเคเลยมีแบบได้รับภูมิคุ้มกันแบบถ้าแบบว่าเกือบตายอย่างเงี้ยครับมีฮิวให้กับตัวเองด้วยแล้วก็ทำให้ฮีโร่ระยะไกลฝ่ายเราทั้งหมดนะครับได้รับตาช่างซึ่งจะลด damage 12% นั่นเองถ้า stack 3 ครั้งมันจะอยู่ที่ประมาณ 36% แถวๆนี้นะได้ 1 ครั้งในเกมอนูบิสก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้ได้ถ้าใครมีแต่มันไม่ใช่ตัว EX นะแต่มันก็เล่นได้เหมือนกันรวมถึงตัวต้นไม้ข้างๆเนี่ยตัวนี้ก็เป็นตัวแท้งเหมือนกันต้นไม้ข้างๆอนูบิสก็เป็นตัวแท้งตัวหนึ่งที่สร้างโล่กับตัวเองได้ฮิวตัวเองได้ครับลด damage ที่เข้ามาได้ให้กับตัวเองก็ถือว่าใช้ได้จริง Tier A หลายๆตัวก็ถือว่าใช้ได้ครับแต่ผมมองว่าคุณหาตัว damage พวก Tier SS ไปเลยสักตัวหนึ่งไม่ว่าจะเป็น ฮาเดสหรือว่าจะเป็นโพไซดอนหรือว่าจะเป็นอินฟิกเนี่ยแต่ถ้าคุณอยากได้แทงก็อาทีนาเลยถ้าลองลงมา TS ก็มีตัว damage ดีๆเหมือนกัน เช่นน้องอีกาตัวที่2หรือจะเป็นตัว 30 บาทเฟนรีก็คือตัวที่ 3 อันนั้นก็ใช้ได้ ส่วนตัว sup คุณอาจจะไปหาเล่นแบบตัว TA ก็ได้เช่นกัน เพราะตัว sup TA เนี่ยไม่ได้แย่เลยนะครับ จริงๆ ไม่ได้แย่เลย อย่างเช่นพวกไททาเนียอย่างเงี้ย ไททาเนียก็จะเป็นตัวน้องผมสีชมพู ถ้าอยู่ใน TA จะอยู่ตัวที่ 7 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว Fairy ไททาเนียเป็นตัวที่ฮิวได้ แล้วก็ลบ debuff ฝั่งเราได้ด้วยมีเพิ่มพลังป้องกันเวทก็ถือว่าเก่ง หรือจะเอาแบบไปหาโอฟิเรียก็ได้เช่นกัน โอฟิเรียก็อยู่ใน TS เหมือนกัน เอ๊ะไม่สิอยู่ใน TA โอฟิเรียก็อยู่ใน TA เหมือนกันเป็นตัว support หรือไม่คุณอาจจะใช้ตัวแจกก็ได้นะ ที่ชื่อว่าเวียเป็น fairy ตอนแรกเลยที่เราจะได้มา อันนั้นนะก็เอามาช่วย support ได้ อันนี้ก็จะเป็น tier PVE อาจจะมีพูดถึง PVP นิดหน่อย แต่ว่าเดี๋ยว PVP เดี๋ยวผมมาจัดให้อีกทีหนึ่ง จริงๆอ่ะผมมี tier list ของเซิร์ฟนอกเลยนะ พวกเซิร์ฟจีนเซิร์ฟไต้หวันนะแต่มันมีหลาย ๆ ตัวที่ยังไม่ได้เข้าไง เราเอาแบบตัว global ก่อนแล้วกัน ตัวที่พอจะจัด tier list ได้ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับ แล้วก็ลองปรับใช้เอา ถ้าวันเปิดจริงผมอาจจะแบบใช้ฮาเดสไม่ก็อีฟิกนะ ตัวอะไรสักตัวหนึ่งเป็นตัว damage แบกแล้วตัวแท้งเดี๋ยวผมไปเล่นโอเบรอนนี่ก็ได้โอเบรอนนี่เป็นตัวแบบตัวแจกแท้งได้นิดนึงนิดนึงเลยก็ถือว่าใช้ได้สำหรับแท้งเริ่มต้น แต่ถ้าไปเจอ PVP โอ้โหอาทีน่าแม่งแท้งถึกกว่าครับแบบโคตรตึงเลย ก็จบกันไปแล้วสำหรับการแนะนำ tier list เกม Dragon Traveler ตาย MaDeS ถ้า MaDeS ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับเกม Dragon Traveler ฝากเกมนี้ด้วยนะ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย สวัสดีครับ